ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมวฟังเพลิน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ทุกคนสามารถสนับสนุนค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ช่องได้ที่ เลขบัญชีกรุงไทย หกหกศูนย์ห้าเก้าสองห้าสามหนึ่งเก้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทำนิยายต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีให้ช่องนะคะ วิวาห์สามคราตอนที่ สามสิบเก้า ค่ำคืนนี้ลู่หวั่นเฉิงจากไปต่อหน้าหลินชิงหยู แพขนตาของลู่หวั่นเฉิงลู่ตกสีหน้าสงบนิ่งสวมใส่เสื้อคลุมสีแดงสดอันเป็นมงคล ร่างกายสะอาดบริสุทธิ์ไร้มลทิน มือหนึ่งของเขาถูกหลินชิงหยูกอบกุมไว้ส่วนอีกมือวางไว้บนเท้าแขนรถเข็น ราวกับว่าแค่หลับไปเฉยๆเท่านั้น ใบหน้าลู่หวั่นเฉิงไร้แรงพยุงจนเอียงไปอีกด้านเหมือนยามงีบหลับบนรถเข็นก่อนหน้านี้ หลินชิงหยูเผลอโยนร่มในมือทิ้งทันใด ประคองแก้มเย็นเฉียบของลู่หวั่นเฉิงขึ้น เมื่อไม่มีร่มบดบังหิมะก็โปรยปลายลงมาบนศีรษะของพวกเขา ใบหน้ารวมไปถึงลาดไล คนของร้านกาลีบอกขั้นตอนงานศพให้หลินชิงอยู่ทราบแล้ว ดังนั้นเขาควรจะจดจำมันได้เป็นอย่างดี ทว่าตอนนี้เขากลับมึนงงทำอะไรไม่ถูก ลู่หวั่นเฉิงตายแล้วเขาควรทำอะไรต่อ สุดท้ายแล้วฮวนถงก็ยังวางใจไม่ได้ จึงเดินมาที่สวนเพื่อสังเกตการณ์เลยได้เห็นคุณชายของตนเองนั่งคุกเข่าข้างหนึ่งอยู่หน้ารถเข็น ชุดมงคลแดงฉานแผ่กว้างบนพื้นหิมะ ผมยาวบดบังใบหน้าด้านข้างของคุณชาย มือข้างหนึ่งกุมมือท่านโหน้อยส่วนอีกข้างประคองข้างแก้มข้างกายมีร่มคันหนึ่งวางอยู่ บนศีรษะเต็มไปด้วยหิมะขาวโพลน คนทั้งสองนิ่งเฉยไม่ไหวติงประหนึ่งรูปปั้นก็ไม่ปาน ท่านโหน้อย หลินชิงอยู่ได้ยินเสียงร่ำไห้ดังมาจากข้างหลัง เป็นเสียงของฮวนถง ฮวนถงเป็นคนที่เขาพามาด้วยจากจวนสกุลหลิน เริ่มแรกก็เหมือนกันกับเขาเกลียดชังจวนหนานอันโหเข้ากระดูกดำ ผู้ใดเล่าจะรู้ว่าท้ายสุดแล้วฮวนถงจะร้องไห้ให้ลู่หวั่นเฉิงได้อย่างน่าปวดใจเช่นนี้ ระยะเวลาสั้นๆไม่ถึงหนึ่งปียังสามารถเอาชนะใจคนได้ขนาดนี้ ลู่หวั่นเฉิงช่างเก่งกาจนัก ฮวนถงนั่งคุกเข่าลงตรงหน้ารถเข็น สะอึกสะอื้นจนหายใจแทบไม่ทันเสียงร้องไห้ของเขาช่วยฉุดดึงหลินชิงหยูให้ออกมาจากความรู้สึกมึนงงว่างเปล่าบางอย่าง หวนกลับคืนสู่ความเป็นจริง ลู่หวั่นเฉิงตายแล้วไม่แน่ว่าอีกฝ่ายอาจจะได้ไปเกิดใหม่บนโลกประหลาดพิลึกกึกกือบางแห่ง หรืออาจจะ ตายไปแล้วจริงๆ ไม่มีใครให้คำตอบกับหลินชิงหยูได้ และเขาเองก็ไม่รู้เช่นกันว่าจะรอจนได้คำตอบหรือไม่ แต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็รับปากลู่หวั่นเฉิงไปแล้วว่าจะมองดูอีกฝ่ายจากไป หลังจากนั้นจะใช้ชีวิตต่อไปให้ดี ซึ่งเขาทำในส่วนแรกสำเร็จแล้ว หลินชิงหยูค่อยๆลุกขึ้นยืนแต่เนื่องจากอยู่ในท่าเดิมนานเกินไป พอยืนขึ้นภาพตรงหน้าจึงวูบดับจนเกือบล้มขมำทว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังหยัดยืนได้อย่างมั่นคง เลิกร้องไห้ได้แล้ว เขาได้ยินตัวเองเอ่ยออกไปเช่นนั้น เจ้าจำที่คนของร้านกาลีบอกไม่ได้หรือไร หากน้ำตาของเจ้าหยดลงบนร่างกายเขา จากนี้ต่อให้หลับฝันก็จะไม่เห็นเขาอีก ฮวนถงพูดเสียงสั่น คุณชาย หลินชิงหยูเริ่มทวนความจำในสิ่งที่คนของร้านกาลีบอกเขา จากนั้นเอ่ยสั่งด้วยความนิ่งสงบ ย้ายเขาไปที่ห้องแล้วใช้ผ้าขาวคลุมหน้า ชุดสำหรับศพไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ให้เขานอนลงในโลงด้วยชุดนี้หลังเสร็จเรื่องพวกนี้แล้วเจ้าค่อยไปแจ้งข่าว เขาชะงักก่อนพูดเสริมอีกว่า จริงสิแบกเขาขึ้นหลังอย่าอุ้มท่าเจ้าหญิง ฮวนถงสะอึกสะอื้นพยักหน้ารับ แล้วท่านเล่าขอรับคุณชาย ข้าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาจะให้คนอื่นมาเห็นตนในชุดแต่งงานพร้อมกลีบบุปผาบนหว่างคิ้วไม่ได้ ลู่หวั่นเฉิงเห็นได้แค่คนเดียว คนอื่นไม่มีสิทธิ์ แจ้งข่าวการเสียชีวิตบรรจุลงโลงเฝ้าสภ.พิธีศพของลู่หวั่นเฉิงดำเนินไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยมีหลินชิงหยูเป็นผู้ลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ท่ามกลางจวนหนานอันโหที่พบเจอมรสุมชีวิต ตกที่นั่งลำบากเขาก็ยังจัดงานศพให้ลู่หวั่นเฉิงได้อย่างสมเกียรติ ครั้นข่าวนี้ทราบไปถึงวังหลวงฮองเฮาทรงเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก บุตรชายที่น้องสาวแท้ๆซึ่งด่วนจากไปให้กำเนิดด้วยชีวิต สุดท้ายก็มีชีวิตอยู่ไม่ถึงวัยสวมกวานฮองเขาพลันนึกไปถึงพระโอรสของพระองค์ที่อาศัยอยู่ในสถานที่อีกแห่งหนึ่งไกลออกไป เพียงแค่อยากเจอหน้าสักครั้งยังยาก ทั้งยังต้องคอยมองบุตรชายคนอื่นมีหน้ามีตา มีอนาคตไกลอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน พระองค์ก็ยิ่งเจ็บปวดใจเกินจะกล่าวฮองเฮาแอบร่ำให้กับตัวเองที่ตำหนักเฟิงงออี้ พระองค์ออกจากวังไม่ได้ทำได้แค่ส่งกงกงคนสนิทออกไปไว้อาลัยที่จวนโหแทน ทั้งนี้ฮ่องเต้ผู้มีความเมตตากรุณาต่อขุนนางก็พระราชทานของไปให้ไม่น้อยเช่นกัน พร้อมอนุญาตให้หนานอันโหพักผ่อน รักษาตัวอยู่ที่จวนส่วนภาระงานมากมายของกรมพระคลัง สามารถยกให้รัชทายาทจัดการไปก่อนได้ สองสามีภรรยาเจิ้งกัวกงโศกเศร้าไม่ต่างกันเมื่อทราบข่าวว่าหลานชายเสียชีวิตแล้ว แต่เพราะพวกเขาอายุมากแล้วไม่อาจทนมองภาพแห่งความเสียใจ จึงเลือกพ่อบ้านที่พึ่งพาได้จำนวนหนึ่งส่งไปช่วยหลานสะใภ้จัดการพิธีศพ พวกเขารู้ดีว่าหลานชายเป็นห่วงภรรยาคนนี้มาก ไม่อย่างนั้นคงไม่ขอคนจากพวกเขาอยู่หลายครั้งหลายคราเพียงเพราะไม่ต้องการให้ภรรยาเหน็ดเหนื่อยกับการดูแลเรื่องราวภายในจวน นอกจากบรรดาสมาชิกสกุลลูกผู้ที่มาไว้อาลัยส่วนใหญ่เป็นขุนนางราชสำนักและคนในครอบครัว ครั้นมาถึงโถงพิธีแล้วเห็นภรรยาชายที่ได้รับสมรสพระราชทานจากฮ่องเต้คนนั้นนั่งคุกเข่าอยู่หน้าโลงศพด้วยสีหน้าเรียบเฉย สวมใส่ชุดไว้ทุกสีขาวตลอดร่าง ทว่าตั้งแต่ต้นจนจบกลับไม่มีน้ำตาสักหยด ตัวอักษรเตี้ยนขนาดใหญ่กลางโถงพิธี รวมถึงธงสีขาวที่กำลังปลิวไสวขับเน้นให้ใบหน้าของเขางามสง่าอย่างน่าประหลาด จวนหนานอันโหสูญเสียคุณชายสองคนติดกันภายในเวลาหนึ่งเดือน มีหนำซ้ำผู้เป็นนายใหญ่ยังล้มหมอนนอนเสื่อ นายหญิงก็สติฟันเฟือนเรียกได้ว่าเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายโดยแท้ จนดึงดูดให้คนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแอบนินทากันว่า อันคำว่าสามีภรรยามีไว้สำหรับบุรุษและสตรีเท่านั้น เมื่อชายสองคนตกแต่งกันเป็นคู่ชีวิต จึงถือว่าผิดธรรมชาติยังไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องที่ภรรยาชายคนนั้นมีรูปโฉมเช่นนี้ คนขี้โรคคนหนึ่งหรือจะรับมือไหว นี่อย่างไรเล่าผลกรรมตามสนองแล้วชัดเจนว่าวันนั้นจวนหนานอันโหไม่ได้แต่งงานแก้เคล็ดเพื่อความมงคล แต่เป็นการเรียกหายนะต่างหาก ช่วงกลางวันมีผู้มาไว้อาลัยไม่ขาดสาย จนกระทั่งเย็นย่ำหลินชิงหยูถึงพอจะหาความสงบได้บ้าง วาลู่ร้องให้ไปพลางวางกระดาษเงินกระดาษทองลงในกระถางไปพลาง ทั่วทั้งเรือนหลันเฟิงเป็นนางที่ร่ำให้ได้ปิ่มจะขาดใจมากกว่าใครเพื่อน มีอะไรให้ต้องร้องไห้ หลินชิงหยูเอ่ยเสียงเรียบ ข้าบอกพวกเจ้าไว้ตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือว่าเขาอยู่ได้ไม่เกินฤดูหนาว วาลู่ร้องให้อย่างหนัก แต่แต่นายน้อย ท่านไม่เสียใจสักนิดเลยหรือเจ้าคะ หลินชิงหยูชะงักราวกับไม่เข้าใจแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเอง ก่อนจะตอบกลับไปว่าข้าก็ไม่ได้เสียใจเพียงนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ในการคาดการณ์ของเขา ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้เห็นลู่หวั่นเฉิง ก็รู้ทันทีว่าอีกฝ่ายอยู่ได้อีกไม่นาน มีเวลาหนึ่งปีในการทำใจแล้วยังมีอะไรให้ต้องเศร้าเสียใจอีก หลินชิงหยูมองไปยังป้ายวิญญาณของลู่หวั่นเฉิง แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไรกลับรู้สึกตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจเขานิ่งคิดอยู่นานในที่สุดก็ฉุกคิดได้ว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ทันใดนั้นเขาผุดลุกขึ้นยืนหายใจถี่กระชั้น พวกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว นายน้อยท่านหมายถึงอะไรเจ้าคะ เขาไม่ได้ชื่อลู่หวั่นเฉิง พันซื่อและวาลู่หันมองหน้ากันพันซื่อคิดว่าอาจเพราะหลินชิงอยู่ไม่ได้พักผ่อนเลยสักนิดส่งผลให้สติเลอะเลือน จึงเอ่ยโน้มน้าวว่า นายน้อยกลับไปพักที่ห้องสักครู่ดีหรือไม่เจ้าคะ ที่นี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง หลินชิงหยูส่ายหน้าพูดประโยคเมื่อสักครู่ซ้ำอีกหน เขาไม่ได้ชื่อลู่หวั่นเฉิง พันซื่อจนปัญญา หากเขาไม่ได้ชื่อลู่หวั่นเฉิง แล้วเขาชื่ออะไรเจ้าคะ หลินชิงหยูอ้าปาก เขาชื่อเจียง เสียงพูดหยุดชะงักกลางคัน หากแต่เสียงร่ำให้กลับยังคงดังอย่างต่อเนื่อง สะอึกสะอื้นกระท่อนกระแท่นชวนให้รู้สึกหงุดหงิดใจ หลินชิงหยูพยายามไม่สนใจเสียงเหล่านั้น ตนสามารถอ่านผ่านตาเพียงครั้งจำไม่ลืม ได้ยินผ่านหูก็เช่นกันขอเพียงคนคนนั้นเคยบอกเขาจะต้องจำได้อย่างแน่นอนทว่าหลังจากคิดทบทวนอยู่เนิ่นนาน คิดจนทุกคนเดินออกไปจนหมดคิดจนภายในโถงพิธีเหลือเขาเพียงคนเดียว หลินชิงหยูก็ยังคิดชื่อของคนคนนั้นไม่ออก เขานึกออกแค่ถ้อยคำไร้สาระเอาจริงเอาจังไม่ได้ของคนคนนั้นในคืนวันไหว้พระจันทร์ข้าแซ่จูนามต้าจ้วงนอกจากเรียกข้าว่าหวันเฉิง แล้วเจ้าก็สามารถเรียกข้าว่าพี่ต้าจ้วงได้เช่นกัน เลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้วไม่หยอกเจ้าแล้วอันที่จริงข้าแซ่เจียงนาม หลินชิงหยูหลุดหัวเราะแผ่วเบา แสงเทียนส่องสะท้อนใบหน้าขาวซีด กระนั้นก็ยังไม่สามารถบดบังความงดงามของเขาได้ หลินชิงหยูค่อยๆหุบยิ้มหลังจากนั้นไม่แสดงสีหน้าใดอีก เขานั่งอยู่อย่างนี้หน้าโลงศพของคนคนนั้นนั่งเขาจนกระทั่งฟ้าสาง วันเวลาหลังลู่หวั่นเฉิงจากไปราวกับผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วพริบตาก็ผ่านเจ็ดวันแรกมาแล้ว ว่ากันว่าดวงวิญญาณของผู้ตายจะย้อนกลับบ้านภายในเจ็ดวันแรกนี้ เพื่อกลับมาพบหน้าครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นถึงจะไปเกิดใหม่ได้อย่างสบายใจ คืนวิญญาณหวนกลับเจ็ดวันแรกคนในครอบครัวไม่ควรเจอวิญญาณโดยตรง แต่ให้พบหน้าผู้ตายภายในความฝันแทน แต่ไหนแต่ไรมาหลินชิงหยูไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านี้ แต่เขากลับขึ้นมานอนบนเตียงเสียแล้ว และไม่รู้ว่าเป็นเพราะหลายวันที่ผ่านมา เขาเหน็ดเหนื่อยมากเกินไปหรือไม่ ไม่ทันไรความง่วงงันก็เข้ามาจู่โจมกระทันหัน ภายในห้วงฝันหลินชิงอยู่ได้ยินรางๆว่ามีใครคนหนึ่งกำลังเรียกชื่อเขา สุ่มเสียงไม่คุ้นหูแต่น้ำเสียงกลับคุ้นเคยท่ามกลางความเอื่อยเฉื่อยเจือความขบขัน คล้ายใครบางคนมากเหลือเกิน หลินชิงหยูลืมตาขึ้นทันใดเขานึกว่าจะได้เจอลู่หวั่นเฉิงเสียอีก แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะกลายเป็นเด็กหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งแทน เด็กหนุ่มคนนั้นรูปร่างสูงชะลูด ลาดไหล่กว้างขาเรียวยาวสวมใส่เสื้อผ้าต่างแดนที่เขาไม่เคยเห็น ไว้ผมสั้นดูคล่องตัวองคาพยพทั้งห้าไร้ที่ติหาตัวได้จับยาก ความถือดีที่ปรากฏบนใบหน้าแฝงความเกียจคร้าน ท่าทางนอนไม่เต็มอิ่มทว่าหล่อเหลาเอาการ เด็กหนุ่มนั่งลงกับพื้นเอนตัวพิงเตียงพอเห็นว่าเขาตื่นแล้วก็เรียกยิ้มยิ้ม ชิงหยู หลินชิงหยูมองอีกฝ่ายตาค้าง ข้าไม่ได้หลอกเจ้า เด็กหนุ่มเอามือเท้าคางเผยยิ้มเอ่ย ข้าหล่อยิ่งกว่าลู่หวั่นเฉิงใช่หรือไม่ หลินชิงหยูเผลอพยักหน้า เด็กหนุ่มถามอีก เสียงก็เพราะกว่าเขามาก หลินชิงหยูก็ยังพยักหน้าอีกครั้ง เด็กหนุ่มจับมือเขาขึ้นก่อนนำไปวางบนหน้าท้องตัวเอง ให้เจ้าลูบกล้ามหน้าท้องข้าดู เด็กหนุ่มใส่เสื้อบางๆเพียงตัวเดียวแถมแขนยังเป็นแขนสั้นหลินชิงหยูจึงสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เรียกว่ากล้ามหน้าท้อง มันอุ่นร้อนแข็งตึงเต็มไปด้วยพลังชีวิตสมจริงยากหาได้เปรียบ จุดจุดจุดฝันหรือและคนคนนี้ก็คือลู่หวั่นเฉิงในจินตนาการของเขา เด็กหนุ่มจ้องมองเขาพักใหญ่ก่อนจะทอดถอนใจ อุตส่าห์ได้เจอกันทั้งที่ทำไมเจ้าถึงเอาแต่นิ่งถ้ายังไม่ยอมพูดอะไรอีกข้าจะไปแล้ววะนะ ภายในใจหลินชิงอยู่เริ่มกระวนกระวาย คว้าจับชายเสื้อเด็กหนุ่มเอาไว้ เจ้าจะไปที่ใด ตรงหน้าข้ามีถนนแค่เส้นเดียวได้ แต่ต้องเดินไปข้างหน้าเท่านั้น ส่วนถนนเส้นนี้เชื่อมไปที่ใดนั้น ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันแต่เจ้ายังจำรหัสลับของพวกเราได้ใช่หรือไม่ หลินชิงอยู่รีบท่องออกไปทันที เด็กหนุ่มยกยิ้มพึงพอใจจากนั้นหยัดกายลุกขึ้นยืน ข้าต้องไปแล้ว หลินชิงหยูลงจากเตียงเดินตามไปและตอนนี้เองที่เขาค้นพบว่าเด็กหนุ่มสูงกว่าเขาครึ่งศีรษะเลยทีเดียว ชื่อ หลินชิงหยูถามอย่างร้อนรน เจ้าชื่ออะไร เด็กหนุ่มชะงักนิ่งจู่ๆก็คว้าเอวรวบตัวเขาขึ้นหลินชิงหยูถูกอุ้มโดยไม่ทันตั้งตัวจึงเผลอยกแขนโอบรอบลำคอเด็กหนุ่ม อีกฝ่ายหัวเราะอย่างเบิกบาน เจ้าตัวเบามากเบากว่าที่ข้าคิดเอาไว้เสียอีก คนคนนี้ไม่ยอมให้คนอื่นอุ้มตัวเองด้วยท่าเจ้าหญิง แต่เจ้าตัวกลับอุ้มคนอื่นด้วยท่าเจ้าหญิงได้อย่างคล่องมือถึงขนาดนี้ หลินชิงอยู่อยากถากถางอีกฝ่ายแต่ก็ฉุกคิดได้ว่าคนคนนี้ตายไปแล้ว และพวกเขาอยู่ในห้วงฝันจึงเก็บกลืนคำพูดลงคอแล้วรีบเอ่ยถามประเด็นสำคัญ สรุปแล้วเจ้าชื่ออะไรหากเจ้าไม่บอกข้าแล้วข้าจะจุดธูปไหว้ป้ายวิญญาณของเจ้าได้อย่างไร เด็กหนุ่มวางเขากลับลงบนเตียงก่อนทรุดตัวนั่งคุกเข่าข้างหนึ่งที่หน้าเตียง คล้ายวันนั้นที่เขาคุกเข่าอยู่หน้ารถเข็น หากกลับมาได้ข้าจะบอกเจ้าแต่ถ้าไม่ได้กลับมาเจ้าก็คิดเสียว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าไม่เคยมาปรากฏตัวที่นี่ ไม่ข้าต้องการให้เจ้าบอกข้าเดี๋ยวนี้ ถึงอย่างนั้นเด็กหนุ่มกลับไม่สนใจเขา หมุนตัวก้าวเข้าไปหาความมืดมิด พร้อมโบกมือให้เขาทั้งที่ยังหันหลัง หลินชิงหยูคิดอยากตามไปแต่ปลายเท้าคล้ายมีรากงอกออกมาไม่มีผิด ไม่ว่าจะขยับอย่างไรก็ขยับไม่ได้ เจียง เจียงอะไร หลินชิงหยูสะดุ้งตื่นจากห้วงฝัน มองเห็นเพียงผืนฟ้าที่สว่างสดใส ทั่วทั้งห้องปกคลุมไปด้วยแสงอ่อนจางอันพร่าเลื่อนประหนึ่งภาพลวงตา ทว่ามันคือความจริง วิวาห์สามคราตอนที่สี่สิบ หลินชิงหยูนั่งนิ่งบนเตียงอยู่เนิ่นนาน ชั่ววูบหนึ่งเขาแยกไม่ออกระหว่างความฝันและความจริง มัวแต่มองมือตัวเองด้วยความมึนงง ราวกับยังจำได้ถึงสัมผัสกล้ามหน้าท้องของเด็กหนุ่ม แต่ไม่ว่าจะนึกอย่างไรกลับนึกใบหน้าของคนในความฝันไม่ออก เขาจำได้เพียงแค่ว่าคนคนนั้นสูงกว่า หล่อกว่าน้ำเสียงน่าฟังกว่าลู่หวั่นเฉิงที่ตนรู้จักคุ้นเคย และยังอุ้มเขาขึ้นได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ก็ยัง ยังอะไรอีก ความทรงจำของเขาต่อคนคนนั้นดุจถูกบดบังด้วยม่านโปร่งผืนหนึ่ง ไม่ว่าจะพยายามมองอย่างไรก็เห็นเพียงเค้าโครงรางๆเท่านั้น วาลู่นำน้ำอุ่นเข้ามาปรนนิบัติ เพื่อให้เขาล้างหน้าแปรงฟันหลินชิงหยูถามนางว่า เมื่อคืนเจ้าฝันเห็นเขาหรือไม่ ขอบตาวาลู่แดงเรื่อขึ้นมาอีกครา พลางส่ายศีรษะ หลินชิงหยูค่อยๆกำมือ เขากลับมาแล้ว คุณชายบอกอะไรนายน้อยหรือไม่เจ้าคะ หลินชิงหยูยิ้มเอ่ย เขายังเหมือนเดิมไม่คุยเรื่องจริงจังเอาแต่พูดจาเหลวไหลไร้สาระ แม้กระทั่งชื่อยังไม่ยอมบอกเขานิสัยเสียจริงๆควรถูกแขวนแล้วทุบตีสักยกถึงจะถูก ทว่าต่อให้พูดจาเหลวไหลไร้สาระ บรรยากาศภายในห้วงฝันก็ยังอบอุ่นจนชวนให้อาลัยอาวรณ์ แต่มันช่างน่าเสียดายเมื่อตื่นขึ้นมากลับไม่เหลืออะไรเลย หลินชิงหยูเริ่มลงมือเก็บข้าวของของลู่หวั่นเฉิง จากนั้นคัดเลือกออกมาจำนวนหนึ่งเพื่อนำไปฝังพร้อมศพ มีข้าวของเยอะแยะมากมายเขาจึงให้วาลู่คัดเลือกก่อนโดยเลือกสิ่งที่ลู่หวั่นเฉิงเคยใช้ตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา ส่วนของอื่นๆที่ค่อนข้างเก่าก็ให้จัดการตามสะดวก เสื้อผ้าที่เคยสวมใส่กอวานหยกซึ่งเคยสวมอุปกรณ์กินข้าวที่เคยใช้โถวอหูซึ่งเคยเล่นหนังสือที่เคยอ่านและอุปกรณ์สำหรับนกซึ่งเคยเลี้ยง หลินชิงหยูมองดูของที่ลู่หวั่นเฉิงทิ้งไว้ อยู่ดีๆจิตใจพลันหลุดลอย ในช่วงครึ่งปีแรกที่ร่างกายของลู่หวั่นเฉิงยังไม่ทรุด เขาเก็บสะสมของแปลกๆพิลึกพิลั่นเอาไว้ไม่น้อยทั้งยังเลี้ยงนกขมิ้นและนกขุนทอง ภายหลังอาการของลู่หวั่นเฉิงเริ่มแย่ลง นกขมิ้นและนกขุนทองก็ป่วยตามไปด้วยจนสุดท้ายก็ตายไปหมด ลู่หวั่นเฉิงถึงขั้นจัดงานศพให้นกทั้งสองตัวด้วยตัวเอง พร้อมครวญเพลงทำนองสนุกสนานเพื่อส่งพวกมัน เห็นว่าเป็นเพลงคนผิวสีแบกโลงอะไรสักอย่าง เขายังถามหลินชิงอยู่อย่างงอดไม่ได้ด้วยว่าอยากลองร้องดูหรือไม่ ตนสามารถสอนให้ได้ และเมื่อไรที่เขาจากไปก็ให้คนของร้านกาลีเป่าแตรด้วยเพลงนี้พร้อมยกโลงเป็นการส่งเขา หลินชิงอยู่ในตอนนั้นครั้นจะสนใจลู่หวั่นเฉิง ปล่อยให้อีกฝ่ายพูดพล่ามไปเรื่อยอยู่ข้างหู แม้แต่จะหันไปมองยังไม่อยากหัน แต่โชคดีที่เขาความจำดีต่อให้ในเวลานั้นเมินเฉยตอนนี้ก็ยังสามารถหวนนึกถึงรายละเอียดต่างๆได้ ลู่หวั่นเฉิงชอบกิจกรรมที่สร้างความบันเทิงได้แม้ไม่ต้องขยับตัว วันหนึ่งเขานึกครึ้มอยากทราบว่าประชาชนชาวใต้อยู่ตัดขนแกะอย่างไร จึงสั่งให้พ่อบ้านจูงแกะตัวหนึ่งมาจากไร่ ตัดขนแกะให้ดูตรงหน้า หากข้าเป็นแกะตัวนั้นข้าคงอายแทบแทรกแผ่นดินหนี ลู่หวั่นเฉิงนอนบนเก้าอี้โยกตัวนี้ขณะเอ่ยเช่นนั้น เก้าอี้โยกที่ว่าเป็นเก้าอี้โยกตัวโปรดของลู่หวั่นเฉิง อีกฝ่ายชอบนอนบนนี้รับแสงแดดโยกไปโยกมาหรี่ตาลงคล้ายแมวขี้เซาตัวหนึ่ง หลินชิงหยูเลียนแบบลู่หวั่นเฉิง เอนตัวลงบนเก้าอี้โยกหยิบนิยายข้างมือขึ้นมาเปิดอ่าน เขาจำนิยายเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี นิยายสืบสวนสอบสวนชื่อดังที่ลู่หวั่นเฉิงวงกลมชื่อฆาตกรไว้ในหน้าสามทำเอาหลินชิงหยูเซ็งจนไม่อยากอ่านต่อ เขาจึงเขียนคำว่าใส่หัวไปให้ลู่หวั่นเฉิงหลังจากนั้นก็ไม่เคยเปิดอ่านนิยายเรื่องนี้อีกเลย แต่คิดไม่ถึงว่าลู่หวั่นเฉิงจะตอบกลับเขาด้วย คนคนนี้คือฆาตกร ใส่หัวไป สุดท้ายกลายเป็นท่านหมอหลินที่ติดกับ ขอโทษด้วยโขกศีรษะขอขมาท่านเลย หลินชิงอยู่ที่เห็นลายมือหวัดหวัดของใครบางคนมุมปากถึงกับยกขึ้นเป็นรอยยิ้มจางๆ ลู่หวั่นเฉิงเป็นเช่นนี้เสมอชอบยั่วโมโหคนอื่นก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นถึงจะเอ่ยขอโทษอย่างจริงใจ ชวนให้คนโกรธไม่ลง ลู่หวั่นเฉิงในตอนนั้นยังเป็นคุณชายเจ้าสำราญเต็มตัวคนหนึ่ง วันๆเอาแต่รอดื่มกินนอนเปื่อยอยู่บนเตียงไม่ยอมลุก แล้วลู่หวั่นเฉิงกลายเป็นคนเก็บงำความรู้สึก ทั้งยังคิดเล็กคิดน้อยตั้งแต่เมื่อไร ความปวดหนึบเบาบางแล่นปราดขึ้นมาตรงช่วงอก หลินชิงอยู่ปิดหน้านิยายลงภายในอกรู้สึกว่างเปล่า ถึงอย่างนั้นกลับยังไม่มีน้ำตาสักหยดไหลลงมา ช่างเถิดบางทีสิ่งที่สูญเสียไปอาจเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรได้ครอบครองมาตั้งแต่แรก ภายในห้องหนังสือหลินชิงอยู่เจอจดหมายสั่งเสียของลู่หวั่นเฉิงที่เขียนไว้เมื่อหนึ่งเดือนก่อน เนื้อความบนจดหมายระบุว่าสินเดิมที่ตกทอดมาจากเจิ้นซื่อมารดาผู้ให้กำเนิด ขอยกให้แก่ม่ายหลินซื่อทั้งหมด ทั้งนี้หวังว่าท่านตาจะทูลแก่ฮองเฮาด้วยว่า ในเมื่อตนตายไปแล้วเรื่องภรรยาชายแก้เคล็ดก็ควรสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ และขอทรงอนุญาตให้หลินซื่อกลับจวนสกุลหลิน ต่อแต่นี้ไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกันอีก ยามเจิ้นซื่อออกเรือนเจิ้นกัวกงเตรียมขบวนสินเดิมให้นางยาวถึงสิบลี้ ผ่านมาแล้วยี่สิบปีสมบัติส่วนนี้แทบไม่เคยถูกแตะต้อง มันมีมากเทียบเท่าทรัพย์สินทั้งหมดของจวนสกุลหลินเลยก็ว่าได้ นอกเหนือจากนี้หลังลู่หวั่นเฉิงเสียชีวิตจางซื่อเฉวียนก็มาคิดคำนวณบัญชีกับหลินชิงอยู่แล้ว นับตั้งแต่ได้รับหน้าที่ดูแลจวนโห จางซื่อเฉวียนก็เริ่มทำการโอนย้ายไร่นา ที่ดินและร้านค้าครึ่งหนึ่งให้กลายมาเป็นของหลินชิงอยู่อย่างเงียบๆลู่หวั่นเฉิงเคยบอกไว้ในคืนวันแต่งงานของพวกเขาว่า เมื่อตนตายไปก็ให้หลินชิงอยู่นำทรัพย์สมบัติกลับไปเสวยสุขที่จวนสกุลหลิน ลู่หวั่นเฉิงไม่ได้โกหกเขา แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ก่อนลู่หวั่นเฉิงจากไปยังไม่ได้ตัดสินใจ นายน้อยเรื่องการค้าเกลือผิดกฎหมายที่เมืองสวีโจวท่านโหน้อยไม่ทราบเรื่องนี้ท่านว่าตอนนี้ควรจัดการอย่างไรขอรับ เดิมทีหลินชิงอยู่คิดจะใช้เรื่องนี้ทำให้เหลียงซื่อยอมจำนน และพอหลอกใช้ลู่เนี่ยนอเถาจนหมดประโยชน์แล้วก็ค่อยกระชากนางให้ตกต่ำไปพร้อมกัน เพราะว่ามันไม่ส่งผลดีต่อหลินชิงหยูหากว่าในอนาคตลู่เนี่ยนอเถาขึ้นเป็นกุ้ยเฟยแล้วให้กำเนิดพระโอรสขึ้นมาจริงๆแต่น่าเสียดายยังไม่ทันที่เขาจะได้ลงมือสองแม่ลูกคู่นี้กลับพ่ายแพ้เสียก่อนแล้ว ทั้งนี้ช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาจวนหนานอันโหมีทั้งคนตายคนเสียสติรวมถึงคนป่วยจนสามารถพังครืนลงมาได้ทุกเมื่อตอนนี้เพียงรอให้หนานอันโหทนต่อไปไม่ไหวเท่านั้นหากไม่ร้ายแรงก็อาจได้กลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้านเกิดหรือหากรุนแรงก็อาจล้มป่วยจนลุกไม่ขึ้นเช่นนี้แล้วหลินชิงหออยู่ยังจำเป็นต้องลงมืออีกหรือ ช่างน่าเบื่อเสียนี่กระไรตัดขาดตัวเองให้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเสียก่อนปล่อยให้พวกเขาได้ใจไปหลินชิงหยูเอ่ยไม่แน่ว่าวันหน้าอาจมีประโยชน์ จางชื่อเฉวียนรับคำอย่างนอบน้อมขอรับคุณชายฮวนถงกระวีกระวาดวิ่งเข้ามาในห้องรัชทายาทเสด็จมาขอรับท่านโหให้ท่านรีบเตรียมตัวรับเสด็จ ทั้งฮ่องเต้และฮองเฮาล้วนแสดงความเสียใจต่อการจากไปของลู่หวั่นเฉิงแล้วทั้งคู่เซียวเชิงในฐานะเป็นว่าที่จักรพรรดิจึงไม่สามารถละเลยเรื่องนี้ได้การที่เขามาแสดงความเสียใจถึงจวนโหด้วยตัวเองก็นับว่าให้เกียรติหนานอันโหเป็นอย่างมาก หลินชิงอยู่คิดไว้แล้วว่าจะต้องมีวันนี้เข้าใจแล้วข้าขอเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วว่าจะรีบไป หนานอันโหมายืนรอต้อนรับที่ประตูใหญ่จวนโหโดยมีพันซื่อคอยประคองส่วนหลินชิงอยู่นั้นยืนอยู่ด้านหลังรวมกับลูกๆหลานๆในวงตระกูลเดิมหนานอันโหคิดว่ารัชทายาทเสด็จมาไว้อาลัยที่จวนโหครานี้จะพาเช่อเฟยมาด้วยคิดไม่ถึงเลยว่าจะเห็นรัชทายาทเพียงคนเดียว เซียวเชิงทักทายหนานอันโหพอเป็นพิธีนอกจากเอ่ยแสดงความเสียใจแล้วก็ไม่มีคำพูดตามมารยาทมากมายใดอีกเราอยากมาส่งญาติผู้น้องที่จวนตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วไหนเลยจะคิดว่าราชสำนักจะงานยุ่งถึงเพียงนี้จนกระทั่งวันนี้ถึงปลีกตัวมาได้ ฮ่องเต้ทรงมีพระชนมายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากต้องไอเย็นจากงานล่าสัตว์ครานั้นพระวรกายมังกรของพระองค์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจึงต้องให้รัชทายาทเข้ามาช่วยดูแลบ้านเมืองก่อนอย่างเลี่ยงไม่ได้เพื่อให้ราชสำนักมั่นคงนอกจากนี้เซียวเชิงยังได้รับหน้าที่ดูแลกรมพระคลังมาจากหนานอันโหอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นสุริยันกลางนภาอำนาจบารมีล้นมืออย่างแท้จริง บัดนี้หนานอันโหเหลือบุตรีเพียงคนเดียวแล้วจึงนอดเอ่ยปากถามถึงเช่อเฟยเหนียงเหนียงไม่ได้ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเซียวเชิงตอบกลับง่ายๆเพียงแค่ลู่ซื่อสุขภาพไม่ค่อยดีไม่เหมาะเดินทางออกจากวังแต่เราจะจุดธูปสามดอกให้ญาติผู้น้องแทนนางเอง หลินชิงหยูมองไปทางด้านหลังเซียวเชิงว่าที่จักรพรรดิออกนอกวังแต่นอกจากสารถีที่ติดตามมาด้วยแล้วกลับมีองครักษ์แค่สองคนด้วยนิสัยหวาดระแวงของเซียวเชิงย่อมไม่มีทางละเลยความปลอดภัยของตัวเองเป็นแน่เห็นทีคงมีองครักษ์อีกหลายคนซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดที่คนอื่นมองไม่เห็น หนานอันโหเชิญเซียวเชิงเข้าจวนขณะที่เซียวเชิงเดินผ่านหน้าหลินชิงหยูก็พลันหยักยกมุมปากคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม หลินชิงหยูเป็นฝ่ายเบือนสายตาหนีก่อนเขาไม่ได้กลัวที่จะสบตากับเซียวเชิงแต่หากเซียวเชิงทำให้เขารู้สึกรกหูรกตาขึ้นมาจะไม่มีใครช่วยล้างมลทินออกจากดวงตาของเขาได้ พวกเขาทั้งหมดเดินมาถึงหอวิญญาณหลินชิงหยูเป็นภรรยาของลู่หวั่นเฉิงจึงต้องจุดธูปหกดอกยื่นให้เซียวเชิง เซียวเชิงรับธูปไปถือแล้วพูดให้ได้ยินกันเพียงสองคนชิงอยู่น้อยเจ้าผอมลงเพียงแต่อาภรณ์ขาวบริสุทธิ์ทั่วกายเช่นนี้ก็น่าสนใจไปอีกแบบ หลินชิงอยู่นิ่งเฉยทำเหมือนไม่ได้ยินเซียวเชิงมองป้ายวิญญาณของลู่หวั่นเฉิงฉีกยิ้มอย่างสบายอารมณ์เรายังจำที่ญาติผู้น้องเคยบอกได้ขอเพียงเขาไม่พูดว่ามันสิ้นสุดก็ไม่มีอะไรสิ้นสุดทั้งนั้นแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรเขาลงไปนอนในลงดวงวิญญาณหวนคืนสู่แดนนิพพานและผู้ที่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าชิงหนูน้อยก็คือเรา หรือนี้ไม่ได้เรียกว่าสิ้นสุดหลินชิงหยูพลันตระหนักได้ใช่ขอแค่คนคนนั้นยังไม่เอ่ยว่าสิ้นสุดก็จะไม่มีอะไรสิ้นสุดลงทั้งนั้น เขาฝืนทำตัวให้มีชีวิตชีวาเอ่ยพระองค์เคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับกระหม่อมหรือไม่พะยะค่ะ ข่าวลือนับตั้งแต่กระหม่อมแต่งงานกับลู่หวั่นเฉิงจวนหนานอันโหก็เกิดเรื่องไม่เว้นแต่ละวันบ่งชัดว่าภรรยาชายนั้นผิดกฎสวรรค์ชิงอยู่น้อยเข้าใจอะไรผิดหรือไม่เซียวเชิงยิ้มร้ายเราจะแต่งภรรยาชายได้เช่นไรสิ่งที่เราต้องการมีเพียงใบหน้าของเจ้าเท่านั้น หลินชิงอยู่ช้อนสายตาขึ้นพระองค์ต้องการอย่างไรเราไม่รีบเซียวเชิงค้อมกายเล็กน้อยให้ป้ายวิญญาณของลู่หวั่นเฉิงสามครั้งท่าทางคล้ายเคารพศพอย่างจริงใจทว่าปากกลับเอ่ยวาจาหมิ่นเกียรติภรรยาของผู้ตายล่าเหยื่อด้วยความใจเย็นถึงจะได้กินเหยื่อที่รสชาติละมุนลิ้นมากที่สุด หลินชิงอยู่หลุบตาลงอีกครั้งแล้วยื่นมือเข้าไปในแขนเสื้อดังจะชักอะไรบางอย่างออกมาจากนั้นมีประกายสีขาววูบผ่านหน้าเซียวเชิงทว่ายังไม่ทันจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพลันมีเงาร่างหนึ่งโผล่มาจากที่ใดไม่ทราบเข้ามายืนขวางหน้าเอาไว้เสียก่อน ความเจ็บร้าวแล่นปราดขึ้นมาบนข้อมือหลินชิงอยู่เขาโดนจู่โจมจนต้องถอยร่นไปข้างหลังก่อนจะค่อยๆทรงตัวให้มั่นคงได้แต่ถัดมากระบี่ยาวเล่มหนึ่งก็ถูกตวัดมาจ่อคอเขาในทันที สาวใช้เฝ้าโลงคนหนึ่งส่งเสียงกรีดร้องไม่นานก็ถูกปิดปากเอาไว้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกระทันหันทำให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์พากันตกใจกลัวมองเห็นเพียงภายในหอวิญญาณมีชายหนุ่มในชุดจิ้นจวงสีดำเพิ่มเข้ามาคนหนึ่งมือถือกระบี่ยาวไอสังหารเย็นเยือกแผ่ซ่านรอบกายมองหลินชิงอยู่ด้วยใบหน้าเรียบเฉย เทียบกับหลินชิงอยู่แล้วไม่ว่าจะรูปลักษณ์หรือร่างกายของชายหนุ่มล้วนจืดชืดธรรมดากลมกลืนไม่เป็นจุดสนใจเมื่ออยู่ท่ามกลางฝูงชนทว่ายามนี้แค่เขาขยับมือก็สามารถทำให้หลินชิงอยู่เลือดสาดกระเซ็นได้แล้ว หลินชิงอยู่พูดเสียงเบาสนอหวายสือความตกใจวูบผ่านดวงตาของชายหนุ่มมีอะไรเซียวเชิงไม่สบอารมณ์เหตุใดเจ้าถึงโผล่มากระทันหันเยี่ยงนี้ ชายหนุ่มตอบอย่างรวบรัดภายในแขนเสื้อนายน้อยหลินมีของมีคมซ่อนอยู่พะยะค่ะ